แล้วเป็นไงอะเดาถูกด้วยว่าลุงอะ
ทำไมทำไมคิดว่าเป็นลุง ลุง
ว่าปกติ
เห็นเห็น เห็นเติมเยอะใช่ไหม
ฉัน ว่าลุงอยู่แหละคนคนคนแต่งตัวเลื้อยๆส่วนมากหนูจะชอบเรียกเขาว่าลุงแบบว่าแกล้ง้
โอ ครับผม อย่างนี้
ทำไมลุงพูดเพราะจังเลย
ลุงก็พูดอย่างนี้แหละครับผม เผื่อเด็กๆเขาจะ
น้องผม
<chuckles> เผื่อลูกๆหลานๆจะได้จำจำลุงไงโอ้ลุงพูดพออย่างนี้จะได้เอาไปพูด
ไอ้ลุงนี่
กับคนอื่นยังไง เป็นแบบอย่างที่
ทำไม
ที่ดีให้เด็กๆครับ
ใครลุงอยู่
ลุงสามเก้าจริงๆสามเก้าแล้ว ลุงมาหาเดินเล่นกับหลานๆนี่
ไม่เชื่อ นะหนูเป็นหลานได้
เออครับ
ลุง
ว่าไงหลาน
โห เอาดีๆไม่เชื่อเอาดี
เนี่ยเพลงยุคลุงเนี่ยเนี่ยสมัยลุงวัยรุ่นเลยเนี่ยเพลงเนี้ย
สมัยพ่อหนู สมัยพ่อ ลุงแก่แล้วทำไมลุงยังเล่นแมปเด็กๆอยู่
ลุงก็เบื่อไงลุงลุงแบบลุงเบื่อลุงไม่อยากเล่นเกมยิงยิงแล้วยุงลุงอยากพักผ่อนบ้างครับ
ได้ยินผมมีชื่อว่าลุงอายุสามสิบเก้า
สามเก้าจริง
ไม่เชื่อทำไมเสียงยังหนุ่มอยู่เลยอะ
ๆสามเก้าจริงครับผม สามเก้าขวบแล้วปีหน้าลุงสี่สิบแล้วนี่
ไม่เชื่อ ลุงเอาดีๆอย่าอย่าแกล้งเด็กดี
<chuckles> ลุงไม่ได้แกล้งลุงลุงสี่สิบจริงๆอาทิตย์ปีหน้าลุงก็สี่สิบแล้วนี่ <chuckles>
หมายถึงมี TikTok ไหม
TikTok มีมีครับผมมีครับ
เปิด ขอหน่อยได้ไหมจะเอา
ได้ได้ครับติดตามได้ครับผม
ได้มาเอามา
เอาเขียนตามชื่อนี้เลยครับ ตามชื่อลุงเลยเนี่ย
อ๋อ อันไหนนะ Z เก้าเก้า Z เก้าร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมใช่พิมพ์เข้าไปเลย ลุงจะไลฟ์เกมอยู่นะบางวันลุงไลฟ์บางวันลุงก็ไม่ไลฟ์ แต่วันนี้ลุงไลฟ์ไปแล้ว
เอาดีๆเจอแล้วนะ TikTok ลุงอ่ะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สีชมพูอะเห็นไหม
ใช่แล้ว
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นหน้าลุงแล้ว
<chuckles> นั่นแหละลุงเอง <chuckles>
เอา จริงดิ
จริงลุงเอง
โห อาจจะยังนะ
เอ้ยสามเก้าแล้วครับ
ลุงพี่คิตตี้ มาคิตตี้
ใช่นั่นแหละ มอไซค์ลุงเอง
มีอะไรทักมาในนี้นะรู้ใช่ไหมแชทโรบอกมีอ่ะ
เออครับผม
ดังแล้วอย่าลืมกันล่ะ
<chuckles> ไม่ดังหรอกครับ อยู่อย่างนี้แหละลุง
เอาเอาเอาความจริง
อะไรเหรอ
เสียงลุงเสียงลุงแบบว่า หนุ่มมากเลยนะเอาความจริง
ยังไงอะ
หนุ่มแบบว่าเสียงเสียงหนุ่มแบบว่าส่งเด็กเด็กเจนเด็กเจนซีอย่างเงี้ย
มันเสียงลุงก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่ได้ใช้ไมค์แต่งไม่ได้ใช้โปรแกรมนะ อันนี้เสียงเดิมๆลุงเลย
คิดว่าลุงอายุสิบห้านะ
โอ้โหไม่ใช่แล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ห้าบาท
ร้องเพลงแบบว่าไม่ต้อง
<chuckles>